ละทุกๆรูปครับครับกราบเรียนท่านนายอำเภอดอยสะเก็ดเจ้าเมืองแห่งนี้นะครับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ของผมครับท่านสุรศักดิ์นะครับท่านนายกเทศมนตรีป่าป้องครับที่เป็นประธานการจัดงานวันนี้ท่านเพื่อนๆนายกเทศมนตรีของผมกู้คนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกู้คนนะครับท่านป้อกำนันนะครับโดยเฉพาะวันนี้ครับผมมีน้องบ่าวผมครับเป็นท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวภาคเหนือนะครับท่านวิสุทธิ์บัวชุมมาร่วมต่อยนะครับท่านพี่น้องกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านโดยเฉพาะครับท่านพี่น้องตึงสามชาติพันธุ์ที่เคารพทุกๆท่านครับ ท่านครับผมว่าเป็นงานหนึ่งครับที่แสดงออกอย่างชัดเจนครับของพี่น้องตึงสามชาติพันธุ์ของกระผมเองนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเองครับได้แสดงออกถึงความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมครับเพราะว่าท่านเองมีองค์ประกอบที่ครบถ้วนแล้วครับประการแรกครับการแต่งกายชัดเจนครับตึงสามไทยลื้อไทยเขินไทยยองครับสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่ง การแสดงที่สองครับคือภาษาอู้ครับ ท่านเชื่อครับว่าภาษาภาษาของท่านเองเป็นภาษาที่ฟังแล้วไพเราะเพราะพริ้งเป็นอย่างยิ่งกับผมเองอยากอยากอยากจะอู้เลยครับแต่ว่าอู้บ่เก่งนะครับกลัวว่าอู้แล้วมันจะพาเลิศนะครับผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับนอกจากสองอย่างแล้วท่านเองครับยังมีการแสดงออกจากการละเล่นครับที่แสดงออกชัดเจนถึงความเป็นชาติพันธุ์ที่ท่านทุกทุกท่านควรจะมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าชาติพันธุ์ทั้งสามนะครับเป็นชาติพันธุ์ที่มีความใกล้ชิดกันเป็นอย่างยิ่งภาษาถึงสามถึงสามชาติพันธุ์ครับคล้ายคลึงกันมากๆเลยกำเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งต่างๆครับที่ท่านนายกป่าป้องเองร่วมกับท่านสจสุรศักดิ์เองครับได้จัดงานอย่างนี้ขึ้นมาผมว่าสิ่งเหล่านี้ครับ จะเป็นสิ่งที่ประกาศมาถึงรุ่นลูกลูกหลานครับว่าเจ้นบัวเฮาเองครับมีสิ่งดีๆครับที่จะส่งมอบจากรุ่นสู่รุ่นไปสู่ลูกหลานเขาเองครับเพื่อเปิ้ลมีความภาคภูมิใจครับว่าเปิ้ลเองได้มีโอกาสจะมาเป็นไทยเขินไทยลื้อและไทยยองตัวนะครับก็ผมเองต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีจากใจจริงเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะผมเองครับรับเชิญไปงานที่อีตั้งหลายงานแล้วและทุกๆงานครับท่านพี่น้องตึงสามชาติพันธุ์ผมเองครับได้แสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่าท่านเองมีความรักในความเป็นอัตลักษณ์ของทุกท่านเองเป็นอย่างยิ่งครับท่านครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับถ้าหากบ่เฮาบ่ร่วมกันรักษาไว้สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับจะสูญหายไปกับคนเจ้นเฮานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ของผมได้อู้ไปครับสามอย่างนะครับการแต่งตัวของท่านเองการภาษาอู้ของท่านเองการแสดงของท่านเองครับสามสิ่งเหล่านี้ครับท่านกรุณาช่วยกันเก็บไว้นะครับไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับเพื่อมันมีความชื่นชมว่าเพิ่นเกิดมาเป็นเป็นคนตึงสามชาติพันธุ์แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เอ่อ เป็นการประกาศตัวของเขาเองครับว่าเขาเป็นตึงสามชาติพันธุ์ที่เขามีความ ของว่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับซึ่งผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเมืองอื่นที่อื่นบ่มีเทียบเท่าจังหวัดเชียงใหม่ของเราเองหรอกครับกับผมเองกับสจสุศักดิ์ขอประกาศครับว่าในสิ่งใดครับถ้าหากว่าจะเป็นความต้องการหรือสิ่งใดครับที่เป็นการส่งเสริมทำให้ถึงสามชาติพันธุ์ของผมเองได้มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วสิ่งนั้นแหละครับหมู่เฮาสองคนจะมาช่วยกันจะลงจะช่วยสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อคงสู่รุ่นลูกรุ่นหลานตลอดไปเตยกันและกันนะครับวันนี้เองครับต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเองครับเริ่มตั้งแต่พระเถระที่เถระทุกๆรูปครับที่กรุณามาเป็นประธานในวันนี้ขอบพระคุณท่านนายอำเภอเจ้าเมืองแห่งนี้ครับที่กรุณามาร่วมงานแอนปิเกตอีนะครับขอบคุณน้องบ่าวผมครับท่านวิสูตรครับที่ได้มาร่วมกันงบประมาณในการมอบเพื่อการจัดงานครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งขอบคุณครับท่านสุรศักดิ์โกสุทธิพรครับสจของเองที่เป็นกำลังสำคัญสำคัญในการทำงานครั้งนี้ขอบพระคุณครับท่านนายกป่าป้องครับที่กรุณาจัดงานยิ่งใหญ่เจอี้นะครับวันหลังนายกน้อยจัดบ่อยๆนะผมจะขอมากู้งานตัวนะครับขอบคุณทุกๆท่านครับจากใจเองครับของผมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับบัดนี้ได้เวลาพอสมควรแล้วครับกับผมเองขอร่วมกับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านครับในการเปิดงานสืบสานวิถีชีวิตวัฒนธรรมสามชาติพันธุ์ของเทศบาลเทศบาลตำบลป่าป้องณบัดนี้ครับขอขอบพระคุณครับ